สวัสดีครับผม มาพบกับผมโต้งสแตนเลส Channel อีกครั้งครับผม วันนี้วันที่ทำคลิปวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณช่วงสายๆของวันอาทิตย์ วันนี้พามาชมสินค้า เป็นงานของลูกค้า สั่งมาไซส์พิเศษ เป็นรุ่นขาถัก สิบห้า ขา และก็ สิบสอง ขา งานโต๊ะพับเป็นสแตนเลส ขาพับได้ทุกรุ่น เป็นงานโต๊ะวางเครื่องเสียง ลูกค้าของเราก็สั่งมาจากสมุทรสงคราม จำนวนสี่ชุด แต่ละชุดสูงใหญ่ไม่เท่ากัน ตัวนี้จะสูงอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตร กระดานกว้าง แปดสิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ทำประมาณช่วงนี้จะใช้ขาทั้งหมด สิบสอง ขา เพราะว่าปกติไซส์ตัวกว้าง แปดสิบ จะยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เราจะใช้ สิบห้า ขา แต่ลูกค้าอยากได้ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จัดให้ได้ครับผม ก็ราคาก็จะแตกต่างกันตัวนี้ตีนขาก็จะปรับระดับได้ทุกรุ่น เวลาพื้นไม่สม่ำเสมอเราก็ปรับได้ มีมุมกันกระแทกพลาสติกให้ ไม้อัดก็ใช้เหมือนเดิมครับผม ไม้อัดเกรด เอ ตราภูเขาเกรด เอ ยี่สิบ มิลทุกรุ่น เพื่อความมาตรฐาน ตัวนี้มันจะเป็นพรมสีดำแซมขาวจะออกแบบเทาๆเข้มๆ ผมแนะนำเพราะว่ามันจะไม่ต้องดูแลรักษา จะไม่เปื้อนง่าย มาดูอีกไซส์หนึ่ง ตัวนี้จะสูง แปดสิบ กระดานกว้าง หกสิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ จะใช้ขาทั้งหมด สิบห้า ขา ล็อตนี้จะมีสองชุดที่ลูกค้าจะสั่ง ตีนขาก็ปรับระดับได้เหมือนกันในพื้นที่ที่ไม่สม่ำเสมอ มีอยู่สองชุด ความสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร มาดูอีกไซส์ตัวนี้จะสูง หนึ่งเมตร กระดาน หกสิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบห้า ขาเหมือน กันครับผม ส่วนข้างล่างเราจะเจาะ รู ไว้รองขา จะลึกอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด มิล เพื่อกระดานเคลื่อนกันตก พรมของเราก็จะ ปูด้วยกาว ยางตีขอบข้าง สนิท ไม่มีหลุดครับผม ข้างหน้าเราก็ทากาวเต็มหน้ากระดาน เพื่อความแน่นหนาของพรม พรมของเราจะเป็นพรมอัดเรียบมีทั้งหมดสี่สี อันนี้สีดำแซมขาว จะออกเป็นเทาเข้มออกดำๆ อีกสีหนึ่งเป็นสีแดงและก็สีน้ำเงิน และก็สีดำสนิท ที่โรงงานเราใช้ มาดูราคาตัวนี้ตัวสูง หนึ่งเมตร กระดาน หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ขาถัก สิบห้า ขา ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท รวมส่ง อันนี้ราคาแบบโอนนะครับผม ถ้าปลายทางเราจะเก็บเพิ่มสองร้อยบาท ตัวรุ่นพวกนี้เพราะราคามันจะเกิน สองพัน เราจะคิดบวกเพิ่มสองร้อยบาทครับผม เป็นราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทาง หรือโอนก่อนราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ตัวสูง แปดสิบ กระดาน หกสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขาถัก สิบห้า ขา ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท รวมส่งแบบโอนก่อน ถ้าปลายทางก็บวกเพิ่ม สองร้อย บาท เช่นกันครับผม เป็น สองพันหกร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง มาดูไซส์พิเศษไซส์กว้าง แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้ราคาก็จะสูงครับผม เพราะว่าจะกินกระดานไปเยอะ เราตีให้ไปครึ่งแผ่นของกระดานไม้อัด สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ราคาก็จะสูง ราคาอยู่ที่ตัวนี้ สามพัน บาทรวมส่งครับผม เป็น สิบสอง ขา ตัวนี้ไม่เก็บปลายทางนะครับผม เพราะว่าเป็นกระดานไซส์พิเศษ เราจะไม่เก็บเงินปลายทาง เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมามันจะเหมือนเอากระดานมาทิ้ง เราจะไม่มีเก็บปลายทางรุ่นไซส์พิเศษ ถ้าขาถัก สิบห้า ขาตัวนี้ไซส์ แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับผม แต่ตัวนี้มันจะยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคาก็จะลดมาอยู่ สามร้อย บาท แต่ตัวนี้ สิบสอง ขา กว้าง แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง ขา ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทรวมส่ง ครับผมครับผม ก็หลายท่านก็ถามมาว่าอยู่ที่ไหนครับโรงงานอยู่ที่บุรีรัมย์อำเภอเมืองครับผม อยู่ต่างจังหวัด จะอยู่ออกนอกเมืองประมาณ สิบ กว่ากิโลครับผม สิบสอง สิบสาม กิโล แต่อยู่ในเขตตัวเมือง ท่านใดที่จะมารับเองก็สะดวกมารับได้ครับผม อยู่ที่บ้านง้าง ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สอบถามราคากันได้ ทักโทรมาสอบถามได้ครับผม โต๊ะ ทุกรุ่น สั่งทำได้ต่อรอง คุยราคากันได้ครับผม ก็ขอรีวิวคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม โอกาสหน้า เจอกันใหม่ทำคลิปดีๆมาให้ท่าน ผู้ชมได้รับชม ก็กลับลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ